ต่อไปน้ำปั่นจะไม่กินแบบนี้ตลอดไปแล้วค่ะ
ไม่กินเลยคะ
ไม่กินอันนี้แล้วค่ะ
ช็อกโกจุ๊บเหรอคะ
ใช่ค่ะ หนูไม่กินแล้วเพราะมันทำให้ฟันผุ
น่ารักจังเลยค่ะ
หนูไม่กินแล้ว
แล้วน้ำปั่นเอามาทำไมตั้งเยอะแยะตอนแรกน้ำปั่นเอามาทำไมตั้งเยอะแยะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะน้ำปั่นตั้งใจว่าจะซื้อมาแบ่งคุณพ่อคุณแม่น้ำปั่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าคุณแม่บอกว่ามันจะทำให้ฟันผุนะ น้ำปั่นเข้าใจน้ำปั่นเป็นเด็กดีน่ารักของคุณแม่น้ำปั่นตัดสินใจด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
แต่ว่าทำไมเอามาเยอะแยะหรอคะ
ค่ะทำไมเอามาเยอะแยะคะ
หนูก็ตัดสินใจว่าหนูจะเอามาแบ่งหนูเอามาแบ่งพ่อแม่เอามาแบ่งปู่ย่าตายายแบบนี้หนูก็อยากแบ่งหนูด้วยอ่ะ
หืมหนูน่ารักจังเลยค่ะคุณแม่ภูมิใจที่หนูมีน้ำใจ
แต่หนูอยากกินอ่ะ
เอาไหนหนูบอกว่าหนูตัดสินใจแล้วไง
ตัดสินใจอ่ะ แต่หนูอยากกินอ่ะ
เอาแต่หนูตัดสินใจแล้วว่าอะไรคะ
เพราะว่าหนูยังไม่กินเด็ดขาด กินตอนก่อนนอน
เอา เอ๊ะเมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้นี่นะเมื่อกี้อยู่ดีๆน้ำปั่นก็เดินมาบอกว่าน้ำปั่นตัดสินใจแล้วน้ำปั่นจะไม่กินตลอดไป
เอา กินลูกอมไหมคะ กินนี้ไหม
อืม
กินช็อกโกแลตไหม
มันไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูอยากกินช็อกโกแลต มีตั้งหลายอันหนูอยากแบ่งใครบ้างอ่ะหนูก็เลยตัดสินใจหนูก็เลยเอามาฝาก
แล้วคุณแม่เอาไหม
ไม่เอา
เพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ฟันผุ
แล้วไงอีกคะ
แล้วก็หนูอยากกิน
แล้วมันมีประโยชน์ไหม
ไม่มี
แล้วหนูตัดสินใจว่า
ว่าหนูเลิกกินแล้ว
จริงป่ะ
กินแต่
แล้วพวกนั้นที่ซื้อมาจะทำยังไง อืม
กิน ตอนหนูขึ้นรถไปโรงเรียนนะหนูก็กินช็อกโกแลตอะ
อืมมันจะทำให้หนูฟันผุรู้ไหมคะแบบในหนังสือก็บอกไงจำได้ไหม
จำได้
ลูกอมลูกกวาดไม่มีประโยชน์ทำให้ฟันผุด้วย
พี่คอ
แล้วทำไงดีอะ
อันนี้ก็ไม่มีประโยชน์หรอกก็ไปซื้อของกินใหม่ไง
ซื้อของที่มีประโยชน์ดีกว่าเนาะ
ใช่
กินอะไรดีนะน้ำปั่นอยากกินอะไรกินนมเปรี้ยวไหมแม่
ไม่
อ้าวแล้วน้ำปั่น
อยากกินช็อกโกแลตจังเลย
<laughs> อ้าว ก็น้ำปั่นก็รู้แล้วว่าช็อกโกแลตไม่มีประโยชน์แล้วน้ำปั่นตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วว่าหนูจะไม่กินช็อกโกแลตเลย
อ๋อหนูตัดสินใจแล้วหนูจะกินช็อกโกแลตตลอดไป
อ้าว แต่ตอนแรกบอกว่าไม่กินตลอดไปไง
กินตลอดไป
อ้าวคุณแม่อุตส่าห์ภาคภูมิใจที่เมื่อกี้หนูตัดสินใจ
เอ๊ หนูกินตลอดไป เอ้ยไม่ใช่ไม่หนูไม่กินตลอดไป
แล้วต่อไปนี้จะซื้อช็อกโกแลตจุ๊บอีกไหม
ไม่ถูก
จริงปะ
จริง
และไอ้ที่ซื้อมาแล้วทำยังไง
กินตอนหนูไปโรงเรียน
ถ้าหนูอยากกิน คุณแม่ว่าให้หนูกิน อาทิตย์ละหนึ่งครั้งหนึ่งอันก็ได้แต่พอกินเสร็จแล้วก็ต้องแปรงฟันโอเคไหมคนละครึ่งทาง
โอเค โอเคค่ะหนูอยากกินอันนี้
กินวันไหนดี
วันนี้
วันนี้วันอะไรวันนี้วันพุธ
ใช่หนูอยากกิน
แล้วครั้งต่อไปน้ำปั่นก็กินวันพุธ
ค่ะ
กินแล้วก็แปรงฟัน แต่กินบ่อยๆมันไม่ดีนะ ไหนดูฟันผุยัง ผุยัง
ยังค่ะหนูเพิ่งแปรงเช้า หนูเพิ่งแปรง ฟันตอนหนูไปโรงเรียนค่ะ
อืม แล้วเย็นนี้ให้ใครอาบน้ำให้
แม่ <laughs>
อะไรอ่ะก็ตอนเช้าแม่อาบให้ตอนเย็นใครอาบให้
พ่
<laughs> บอกพ่อแล้วกลับมาอาบน้ำให้หนูเร็วๆนะคะ
อกลับมานะให้น้ำปั่น ช้าๆนะคะจะได้กลับมากินอันนี้
พ่อไม่กินหรอกไม่มีประโยชน์
แต่น้ำปั่นชอบกินวันนี้
แต่มันไม่มีประโยชน์
แต่มันไม่มีประโยชน์น้ำปั่นเนี่ย
นะน้ำปั่นจึงตัดสินใจแล้ว
น้ำปั่นตัดสินใจแล้วน้ำปั่นจะกิน
ไม่กินสิมันไม่มีประโยชน์
ไม่ใช่ไหนบอกแม่ตัดสินใจว่าหนูกิน ทีละครั้งไง
โอเคอาทิตย์ละครั้งนะ
ใช่
โอเค
แล้วก็แปรงฟัน
โอเคโอเค งั้นบายบายจุ๊บจุ๊บก่อน
ไม่เจอ
ไม่ต้องร้องไงก็โอเคอาทิตย์ละครั้งไงอ่าไหนมีสีอะไรบ้าง นี่สีอะไร
สีแดง
แล้วมีสีอะไรอีก
สีแดง สีเขียว สีแดง
โอเควันนี้กินสีอะไร
สีเขียว
ไหนทำหน้าจัมบูก่อน
แต่วุ
ทำไงหน้าจัมบูทำไง ไม่แลบลิ้นสีแลบลิ้นไม่ดี จัมบู
จัมบู